ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกดวงชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมอปุญได้ประจำอยู่ที่บ้านนะครับ ที่ตำหนักนะครับ วันนี้สำหรับใครที่จะมาสักลายมือนะครับ หรือมาสักข้อมือสักยันต์มงคลเศรษฐีณเมตตานะครับ สามารถเข้ามาได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ แปดโมงนะครับ จะ เก้าโมงเช้า เรามาสอบถามกันครับว่าทุกคนมาจากไหนกันครับ มาจากไหนครับผม
อ๋อ มาจากหนองแขมค่ะ
หนองแขม ติดตามมา เคยสักหรือยังครับ เคยสัก วันนี้มา มาสัก มาซ้ำนะครับ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ
ครั้งที่สามครั้งนี้นะครับ ยังไงครับ สักไปแล้วมันเป็นยังไงถึง
ก็ดีนะ
ครับ ดีขึ้นในทางด้านไหนบ้างครับ
ของเราไม่เราไม่ได้ทำอะไรเราอยู่บ้านเฉยๆก็ดีอะโชคลาภดีของแฟนค้าขาย
โชคลาภโอเค ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่า ทั้งสองท่านนี้มาจากไหนครับผม
ชะอำค่ะ
ชะอำ เคยสักไปหรือยังครับ
ยังครั้งแรกค่ะ
ยังครับ ติดตามเพจเหรอครับ หรือว่าใครแนะนำ
ก็ติดตามเพจด้วยแล้วก็ไม่รู้ใครแนะนำแม่มา เลยมาด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วยังไงครับ ยังไงถึงตัดสินใจที่จะมาสักที่นี่
<chuckles> เพราะว่าก็อ่านดูตามเพจติดตามมาเออแล้วก็คนใกล้ตัวค่อนข้างที่จะมี
ปรับเปลี่ยนดีขึ้นใช่
ผลตอบรับใช่
โอเคครับ ทางนี้บ้างครับ มาจากที่ไหนครับ
มาจากอัมพวาค่ะ
อัมพวานะครับ เคยสักหรือยัง
ฮะ
เคยสักมาแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับ ติดตามเพจเหรอครับ หรือใครแนะนำ
ค่ะเพจค่ะ
นานหรือยังครับ ติดตาม
ได้นาน
นานแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครับประมาณ
ไม่นานหรอกค่ะครึ่งเดือน
เนี่ยไม่ถึงอ่า
อ๋อ โอเคครับ
เดือน
แล้ว แล้วยังไงครับ เหตุผลอะไรถึงอยาก อยากมาสัก อยากมา โอเคครับ โอเคครับ
เพราะว่ามัน มีหลานมาสัก
อ๋อ มี มีคนมาสักมาแล้วหลานนะครับ
ครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนไปที่ดี ทาง
อ่าครับดีขึ้น
ที่ดีขึ้น โอเคครับ ขอบคุณครับผม
ของการเงิน กับพ่อตากสิน จุดธูปสามสิบหกดอก นะคะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดวันนี้ลูกมาขอขมากรรมและขอถอนคำสาปแช่งต่อหน้าพ่อหากลูกเคยเอาเงินของแผ่นดินมาหากลูกเคยทำร้ายแผ่นดินไว้ หากลูกเคยทำให้ใครเสียใจเรื่องของการเงิน ตั้งแต่อดีตชาติและที่ผ่านๆมาวันนี้ลูกมาขอขมากรรมและขอถอนคำสาปแช่งต่อหน้าพ่อ ขอพ่ออโหสิกรรมยกโทษเปิดทางให้ด้วย เอาพวงมาลัยไปหนึ่งพวง นะคะ สุดท้ายพอพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บพี่บอกไปค่ะ เล่าไปค่ะว่าชีวิตตอนนี้ค่ะ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ทำอะไรอยู่ที่ไหนพ่อแม่เราชื่ออะไร และสุดท้ายให้บอกไปว่าพ่อ วันนี้ลูกมาขอความยุติธรรมกับพ่อเล่าไปค่ะ เล่าไปให้หมดเลยนะขอให้ลูกพบเจอแต่ความยุติธรรม นะขอให้ลูกพบเจอแต่หลักชัยนะให้บอกแบบนี้แล้วต่อไปนี้ค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรทำการทำกิจอะไรให้ไปบอกพ่อตัวเองคือพ่อตากสิน ทุกครั้งที่ต้องไปบอกท่าน ไปคุยกับท่านดีกว่าคุยกับคน นะคะ
มีมีศาลเก่าแก่
มาจากที่ไหนกันเอ่ย
นครปฐมจ้ะ
อะไรนะคะ
นครปฐม
นครปฐม อันนี้มา
ใช่
มาสักเองหรือมีคนแนะนำมาคะ
ก็เคยได้ยินชื่อเนาะแล้วก็เขาบอกว่าสักแล้วดีก็เลยตามมาอืม
อ๋อ อ๋อ แสดงว่ามาติดตามแล้วก็ศึกษาเอง
ใช่ใช่จ้ะ
เคยสักที่ ที่อื่นมาก่อนไหม หรือว่ามาสักครั้งนี้ครั้งแรกอ๋อ
พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยแต่เคยปะ
ไม่เคยโอเค
เคย
ได้ <chuckles> เดี๋ยว